สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by บูพยาวันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนธันวาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยท้ายคลิปจะทำในเรื่องของความรู้สึกว่าเขาคิดยังไงให้กับตัวคุณด้วยนะครับเป็นบทสรุปท้ายคลิปก็ติดตามกันได้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user บูพยาเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองค่อนข้างดูโดดเด่นนะครับกับในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจอะไรมักจะมีความรู้สึกในเรื่องของความมั่นใจกับตัวเองมากขึ้นมีความหวังมีสิ่งดีๆกับในเรื่องของการเปิดรับเปิดกว้างที่ดีมากขึ้นนะครับกับในเรื่องของ relationship ระหว่างเขากับเรามี passion ที่ดีด้วยนะครับมีในเรื่องของการมีเสน่ห์เมตตาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดความรู้สึกกับในเรื่องของการที่เขาอาจจะอยู่ใกล้เราแล้วมีความรู้สึกที่เหมือนกับมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้มีความรู้สึกแบบใจเต้นนะครับมีความรู้สึกดีๆมีความรู้สึกเหมือนกับเปิดรับยอมรับกับตัวเราดีขึ้นเพราะเขาอาจจะเห็นเราดูดีมีเสน่ห์มี passion ดึงดูดใจกับตัวของเขาได้มากขึ้นนั่นเองดังนั้นเนี่ยชาวราศี กุมภ์ลัคนากุมภ์พยายามทำให้ตัวเองดูดีนะครับทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีเสน่ห์ให้มากแล้วเราจะมี passion กับการดึงดูดใจของเขาได้ดีขึ้นนะครับดังนั้นบอกเลยว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับพยายามทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่าแล้วก็โดดเด่นให้มากที่สุดและทุกอย่างจะมีโอกาสที่จะทำให้เขานั้นสนใจในตัวเรามากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้ดีขึ้นเช่นกันนะครับก็อยากจะบอกว่าถ้าตัวเราเองทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีเปิดรับเปิดกว้างนะครับแล้วความรักความสัมพันธ์มันจะมีโอกาสไปแนวโน้มทิศทางที่ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเช่นกันนะครับในช่วงของเดือนนี้ยังมีไพ่ใบนี้นะครับ The Empress ขึ้นมาแล้วก็4ไม้ขึ้นมาด้วย เอา The Empress ก่อน The Empress เนี่ยแปลว่าตัวเราเองอะนะครับพยายามดูแลเอาใจใส่ take care กับตัวเขาให้มากหน่อยนะครับหรือพยายามแบบดูแล ใจใส่ว่าแบบเขาคิดยังไงทำอะไรอยากกินอะไรอยากทำอะไรแบบดูแลเอาใจใส่หน่อยนะมันจะเป็นการเสริมสร้างเสน่ห์ที่ดีให้กับตัวเรามากๆเลยนะครับมันทำให้เขามี passion กับเราเยอะมากทีเดียวเลยนะแล้วทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีกับตัวเรามันก็จะได้รับโอกาสดีๆได้รับความสุขความหวังการเติมเต็มดีๆเหมือนเขาจะมองเราไปในทิศทางที่มันเป็น positive มากขึ้นกว่าช่วงอื่นๆเลยเช่นกันนะครับเพราะมันมีไพ่สี่ไม้มาด้วยแปลว่าเราจะมีความสุขมีความสมหวังที่ดีเหมือนเราดีกับเขาเขาก็อาจจะทำดีกับเรามากขึ้นด้วยเช่นกันหรือเขาอาจจะมองเรา ดีกว่าเดิมก็ได้เช่นกันนะครับมีไพ่สี่ไม้มาด้วยสี่ไม้เนี่ยมันคือความมั่นคงนะครับหรือมันมี passion ที่มันทำให้เรากับเขามีความรู้สึกที่แบบ คือมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันและกันมากขึ้นมีความรู้สึกดีต่อกันมากขึ้นมีความรู้สึกเปิดรับเปิดกว้างนะครับและมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าพัฒนานะครับในทิศทางที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องพยายามดูแลเอาใจใส่เขาและกับกันและกันให้มากแล้วก็เติมเต็ม ความรู้สึกดีๆแล้วจะทำให้เขามี passion ทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีทำให้มีการเปิดรับเปิดกว้างได้จนถึงไพ่สี่ไม้ก็คือความรู้สึกที่มีความมั่นคงต่อกันและอาจจะมี ข่าวดีมีการเฉลิมฉลองมีในเรื่องของความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเปิดใจยอมรับกับกันและกันได้ประสบความสำเร็จดีขึ้นเช่นกันนะครับ ในช่วงของเดือนนี้อยากจะบอกว่าถ้าตัวคุณเองพยายาม ดีกับเขาให้มากแล้วมันจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตรงที่ว่ามันมีไพ่ใบนี้นะครับ The Lover มาด้วย The Lover เนี่ยแปลว่าเหมือนเขาจะค่อนข้างแพ้ใจเราเหมือนเราทำดีกับเขาเขาจะรู้สึกอ่อนอกอ่อนใจมีความรู้สึกแบบอยากจะเข้าหาเราอยากจะแบบเหมือนมี passion กับเรามีความรู้สึกเหมือนกับต้องตาต้องใจกับเรามากขึ้นนะครับแต่ไม่ได้ไปทำเสน่ห์ยาแฝดอะไรนะครับ The Lover คือหมายถึงว่าเรามีเสน่ห์ในการดึงดูดกับเขาที่ดีมากขึ้นเหมือนเขามีความรู้สึกแบบมีแรงคิดแรงทำแรงปรารถนากับเราดีขึ้นเพราะอะไรเพราะเราอาจจะโดดเด่นเพราะเราอาจจะแบบ ใส่ใจดูแลกับเขามากขึ้นมั้งมันเลยทำให้เขามี ความรู้สึกดีๆกับเรามี passion กับเรามากแปดไม้มันคือบางทีมี passion ในลักษณะที่ว่าพุ่งทะยานไปเลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะแพ้ทางเราหรืออยากจะมีเราในชีวิตมากขึ้นอยากจะดูแลเอาใจใส่ take care กับเรามากขึ้นนะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด ผลลัพธ์ผลดีในสิ่งที่เรานั้นได้ทำเอาไว้มันก็จะเกิดผลลัพธ์ผลดีแล้วทำให้เกิด ผลลัพธ์นั้นแบบก้าวกระโดดบางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกเซอร์ไพรส์นะครับหรือมีความรู้สึกตกใจเลยแหละว่าแบบเฮ้ยมาได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับและก็มีความสำเร็จที่ดีได้มีไพ่ใบนี้เลย6ไม้มาด้วย6ไม้แปลว่าสิ่งที่เราทำไว้อะมันเกิดผลที่ดีตอบโจทย์ตอบรับหรือ ไปในทิศทางที่มันเป็น positive มากขึ้นเพราะเราอะได้ทำนะครับในบางสิ่งบางอย่างที่ดีแล้วมันเลยทำให้ผลของการกระทำของเรานั้นส่งผลให้มันเกิดผลลัพธ์ผลดีนะครับไปจนถึงขั้น6ไม้6ไม้มันคือความสำเร็จ6ไม้มันคือสิ่งที่เราได้คิดได้ทำแล้วมันสำเร็จดีนะครับแล้วมันลุล่วงไปตาม สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิดเนี่ยนะครับมันก็เลยเติบโตพัฒนาได้แบบนี้เป็นต้นเนาะดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าทำดีกับเขามากขึ้นก็จะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมากขึ้นแต่ในบางคนอาจจะบอกว่าหนูก็เคยทำดีกับเขามันเยอะมาเยอะมาแยะมานานแล้วนะแต่บางครั้งมันไม่เห็นจะดีอย่างที่บอกเลยหรือนะครับมันไม่ได้แบบทำแล้วมันไปถึงใจของเขาเลยในบางครั้งในบางคนก็อาจจะมีได้นะครับเพราะมันยังมีไพ่ว่าบางครั้งเนี่ยความรักของเราอาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนด้วยซ้ำมันทำให้เราค่อนข้างวิตกกังวลอยู่กับความรู้สึกในบางครั้งอะไรแบบนี้เป็นต้นเหมือนเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังคิดอยู่เลยว่าความรักมันไม่ได้ดีหรือมันไม่ได้โอเคอย่างที่ผมพูดมาข้างต้นเลยก็อยากจะบอกว่าบางคนเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ไม่ดีนั่นแปลว่าดวงดาวหรือ การกระทำของเราอาจจะทำแล้วมันขัดแย้งหรือไม่สอดคล้องกับในเรื่องของความสัมพันธ์ถึงแม้คุณจะเกิดในราศีกุมลัคนากุมเหมือนกันแต่ในดวงชะตาพื้นดวงของแต่ละคนน่ะมีดาวตั้งรับไม่เหมือนกันชาวกุมลัคนากุมบนโลกใบนี้มีเป็น10มีพันล้านคนมีร้อยล้านคนเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าทุกคนจะเหมือนกันหมดถูกไหมมันไม่ใช่ไงก็อยากจะบอกว่าจุดรับจุดตั้งรับมันไม่เหมือนกันการกระทำของเราก็ต่างกันนะครับยังไงซะมันมีโอกาสในทิศทางที่ดีแต่ถ้าเกิดใครที่ยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ดีมันยังไม่ชัดเจนเลยด้วยซ้ำนะแล้วมันจะเอาอะไรมาดีก็อยากจะบอกว่าเราต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกความคิดตรงนั้นก่อนเราอย่าเพิ่งไปโฟกัสว่าความรักความสัมพันธ์เราของเราไม่ดีเราต้องพยายามปล่อยวางมันมีไพ่แบบนี้ก็คือไพ่ judgment ผมไม่ได้พูดเองนะครับเขาบอกว่าเราต้องปล่อยวางความรู้สึกของเราก่อน judgment หมายถึงการหลุดพ้นสังเกตดูว่ามันน่ากลัวไหมครับเหมือนเราต้องหลุดพ้นจากอำนาจมืดหรือ ความรู้สึกที่มันเป็นจิตใต้สำนึกที่เราอาจจะดูแบบสะสมพลังงานที่มันเป็น toxic หรือพลังงานที่มันเป็นทางลบมากจนเกินไปเราต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วมองไปที่อนาคตอย่างที่บอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันนะครับและสังเกตดูด้วยนะครับว่าไพ่เนี่ยเขาพยากรณ์ในช่วงเดือนอะไรนะครับบางคนเนี่ยผมลงก่อนไงบอกว่าไม่เห็นเป็นแบบที่ไพ่บอกเลยอ่ะคุณมาคอมเมนต์ตั้งแต่ยังไม่ถึงไพ่เลยเพราะไพ่อ่ะพยากรณ์ตั้งแต่เดือนธันวาคมแต่บางทีผมลงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วมาคอมเมนต์ว่าไม่ตรงอ้าวจะตรงได้ไงยังเมื่อยังไม่ถึงธันวาเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับก็รอดูด้วยนะว่าโอเคมันยังไม่ถึงสิ้นปีเลยเราจะรู้ได้ไงว่ามันถึงโอกาสนั้นเราก็ต้องให้เวลาดูกันไปก่อนนะครับปล่อยวางความรู้สึกเนาะเพราะไพ่บอกว่าเราต้องพยายามปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระกับความคิดอย่าไปจองจำว่าไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้นเนี่ยให้เราพยายามดูก่อนว่าสถานการณ์ในสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีโอกาสไหม เขาใช่คู่ของเราไหมหรือถ้าเกิดเราทำอะไรทุกวิถีทางแล้วมันไม่ดีเลยนั่นแปลว่าเราอาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่มันเป็นปัญหาแต่มันอาจจะไม่ใช่ระยะยาวก็ได้แต่ถ้าเกิดคนบอกว่าสะสมมาเป็นปี2ปี3ปีแสดงว่าอาจจะเป็นลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไม่ใช่คู่ของเราก็ได้นะครับถ้ามันนานในลักษณะของ2ปี3ปีไปแล้วมันยังไม่ลงตัวแสดงว่าอาจจะไม่ใช่คู่กันก็ได้นะครับอันนี้เราก็ต้องดูก่อนว่าไพ่บอกว่าเราอาจจะจมอยู่กับปัญหาอยู่กับสิ่งต่างๆที่อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนมันไม่ดีนะครับหรือเขามีคนอื่นหรือเขาอาจจะยังไม่ได้เลือกเราแบบ 100% เราเป็นเพียงตัวเลือกเราอาจจะคิดแบบนี้ถูกไหมเพราะ The Lover บางครั้งเขาก็ดูแลเอาใจใส่กับเราดีแต่อีกนัยยะหนึ่งคือหมายความว่าเขาก็อาจจะมีอีกบุคคลหนึ่งที่เขาอาจจะคุยหรือดิวอยู่ก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้ถูกไหมครับเราก็เลยอาจจะกำลังจมอยู่กับปัญหาถ้าเขาดิวกับคนอื่นแปลว่าเขาก็คงไม่ใช่คู่ของเรา ถ้าเกิดเขาเป็นคู่ของเราเขาก็คงจะต้องมีเราคนเดียวนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะอันนี้เราก็ต้องพยายามสังเกตดูด้วยนะครับแล้วก็พยายามหันกลับไปมองด้วย2ถ้วยมันอยู่ข้างหลังเราต้องดูด้วยนะครับ2ถ้วยเนี่ยมันตั้งอยู่แปลว่ามันยังมีความหวังนะครับที่เราจะยังไปในทิศทางที่ดีขอให้เราปล่อยวางแล้วทุกอย่างมันจะยังมีโอกาสของความสำเร็จได้คุณยังเป็นที่รักของเขาได้คุณยังมีโอกาสได้คอมมิตเมนต์จากเขาได้ค่อนข้างสูงเพียงแต่เราก็ต้องพยายาม อดทนอดกลั้นแล้วก็รอคอยในสิ่งที่ควรรอคอยแต่ไม่ใช่แบบรอคอยแบบไม่มีขีดจำกัดนะครับเราก็ต้องรอคอยแบบ ในระยะเวลาช่วงเดือนธันวาอาจจะยังมีโอกาสดีๆแต่เราก็ต้องเปิดรับนะครับกับสิ่งที่ดีสามเหรียญคือการเปิดรับเปิดยอมกับสิ่งต่างๆที่อาจจะต้องแบบปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้มันเข้ากันให้มากที่สุดนะครับแล้วอดทนอดกลั้นนะครับรอคอยไปในจังหวะที่ใช่จังหวะที่ดีแล้วเราจะได้โอกาสดีๆกับตัวเขาอีกครั้งหนึ่งสามเหรียญหมายถึงโอกาสที่เราจะได้เจอกันได้พบปะได้มีโอกาสดีๆทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างสำหรับชาวกุมลัคนากุมนะครับ เขาคิดยังไงสำหรับชาวกุมขอไพ่ให้กับชาวกุมด้วยนะครับไพ่ใบแรกเห็นไหม8ไม้เหมือนกันเป๊ะเลย The Sun Strength อิทธิพลใต้สำรับ1เหรียญดีทุกใบแสดงว่าความคิดของเขายังดีแต่เราอะคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าเราอาจจะจมอยู่กับปัญหาเก่าๆเดิมๆหรือเปล่านะครับเพราะไพ่บอกว่าเรากำลังจมอยู่กับปัญหาสิ่งต่างๆมากจนเกินไปทั้งที่ตามจริงคุณมีโอกาสที่จะมีความรักที่ลงตัวทางเขาก็ยังบอกเลยว่าคุณต้องเข้มแข็งคุณต้องพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ Infinity ตรงศีรษะของผู้หญิงคนนี้มันคือการเปลี่ยนแปลง ปรับรูปแบบให้เข้ากันนะครับเราถึงจะได้รับความสุขความสมหวังที่ดีคุณจะเจอแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จมีความหวังใหม่ที่ดีมี passion ที่มีโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพคุณอาจจะได้รับข้อความได้รับสิ่งดีๆหรือได้รับการกลับมาของเขาก็ได้สำหรับใครที่อาจจะมีปัญหาห่างเหินกันไปมีปัญหาใจกันไปมันมีโอกาสที่เขาจะกลับมาแบบกะทันหันและอาจจะได้รับโอกาสดีๆได้รับความสุขความสมหวังการเติมเต็มกันและกันได้ดีมากขึ้นเพราะเขายังมีความรู้สึกที่ยังอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณและกำลังมีความรู้สึกที่อยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ The Sun หมายถึงการเริ่มต้นที่ดีและสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังความ successful ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยเช่นกันนะครับดังนั้นเหมือนไพ่พลังงานของเขาดีทุกใบเลยนะครับนะดีทุกใบเลยนะเสียอยู่ตรงที่ว่าไพ่ของคุณเนี่ยไพ่ประจำตัวเนี่ยมันขึ้นมาว่าคุณไปยึดติดว่ามันไม่ชัดเจนหรือมันไม่ลงตัวกับความสัมพันธ์หรือเขาไม่เข้าใจเราเราไปยึดติดตรงนั้นจนเกินไปมันเลยทำให้เรามีแนวความคิดที่อาจจะดูไม่คือติดกับดักอะนะครับแล้วเราก็ move on กับความคิดไม่ได้ทั้งที่ตามจริงความรักมันดีมากๆเลยเราแค่ต้องทำให้มันดีขึ้นแล้วก็พยายามดึงดูดใจนะครับหรือพยายามทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นโดยการที่เราอาจจะต้องพยายามดูแลเอาใจใส่แล้วโยนทิ้งนะครับพลังงานที่มันเป็น toxic ออกไปแล้วทุกอย่างอาจจะดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องบูพยาด้วยนะครับขอบคุณครับ